อ่ะเดี๋ยวเรื่องการเมืองภายในใจเย็น เอาภายนอกก่อน ดันมาท้าทายว่าเป็นโฆษกฮุนเซนได้เลย จัดไป นี่เอาเตียเสียม
อ่ะอันนี้เรื่องปั๊มน้ำมันค่ะ
เตียเสียม ลูกชายอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเตียบันใช่ไหม รัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบันของ กัมพูชาก็คือรองนายกเตียอะไรนะ เตียเซฮา
เตีย
เตียเซฮา เตียเซฮาซึ่งจะเป็นผู้แทนของประเทศกัมพูชาไปประชุม จี บี ซี
ค่ะ
กับพลเอกณัฐพลนี่แหละ อาเตียบันเนี่ยสมัยก่อนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะ เป็นรองนายกเป็นคนก่อกง พูดไทยนี่ปลอเลย อันนี้แปลว่าก็ อ่า เสียอายุไปแล้วก็ลูกชายขึ้นมาคนหนึ่งครองอำนาจทางด้านรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งก็อยู่ภายใต้ฮุนเซน แต่คนหนึ่งเป็น อ่าอะไรนะ
เป็นตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการปั๊มน้ำมันปตท.
เตีย เตียเสียม
คนนี้ชื่อเตียเสียม
เป็นลูกชายของพลเอกเตียบันปัจจุบันเป็นสสและอดีตรัฐมนตรีว่าการกลาโหมกัมพูชา ซึ่งปรากฏว่าเขาไปปลดป้าย PTT PTT คือปตท.
ค่ะ
โดยระบุนะครับว่าจะต้องอะไรนะยังไง
บอกป้าย PTT ต้องถูกปลดออกและจะต้องมีมาตรการทางกฎหมายในเรื่องนี้ค่ะ
คือยังไงน้อง
คือมันมีรายงานว่าเจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมันในกัมพูชา <coughs> หัวเราะเยอะ
น้องเจ็บคอเปล่า
<coughs> ที่ซื้อลิขสิทธิ์แบรนด์น้ำมันปตท.ค่ะ ได้ตัดสินใจมอบสิทธิ์ให้นายเตียเสียมคนนี้เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการในการจะยกเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่ายระหว่างเจ้าของปั๊มน้ำมันและปตท.กัมพูชา
อืม
แล้วเขาก็สร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมาค่ะบอกว่านี่เป็นแบรนด์เขมรเป็นผลงานสร้างสรรค์โดยชาวเขมรมาตรฐานสูง โดยเมื่อวันที่สี่สิงหา Facebook ของนายเตียเสียมเนี่ยโพสต์ภาพเป็นภาพปั๊มน้ำมัน แล้วนี่ค่ะ ถูกดึงป้ายออกถูกเอาสีสเปรย์ไปพ่นทับ แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Peace Petroleum กัมพูชา
พี พี ซี
Peace Petroleum Cambodia นั่นเองนี่อันนี้เป็นภาพตัดต่ออยู่นะคะว่าเดี๋ยวออกมาจะออกมาหน้าตาแบบนี้
อืม
แปลว่าสันติภาพนั่นเองค่ะ
ตอนนี้กำลังโหยหา
อืมบรรยายด้วยนะคะบอกว่าสีแดงเป็นหนึ่งในสีธงชาติกัมพูชาเป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา
อืม
คล้ายๆกับว่านี่มันคือสัญชาติแบรนด์ที่ชาวกัมพูชาสร้างขึ้น
อืม
สีขาวสะท้อนถึงความบริสุทธิ์อ่อนโยนซื่อสัตย์และสันติเช่นเดียวกับลักษณะนิสัยของชาวเขมรรักสงบมีทัศนคติซื่อสัตย์ สีเบจคือสีน้ำตาลอมขาวค่ะสะท้อนถึงความแข็งแกร่งความไว้วางใจและความยั่งยืนเช่นเดียวกับความมุ่งมั่นของแบรนด์ที่จะมอบบริการที่มีมาตรฐานคุณภาพและความไว้วางใจที่แข็งแกร่งให้แก่ลูกค้า มีนกพิราบด้วยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ <coughs> นกพิราบสะท้อนถึงอิสรภาพและสันติภาพ เช่นเดียวกับคำประกาศอิสรภาพของพรรคประชาชนกัมพูชาหรือ พี พี ซี
พอแล้วพอละสีทองหมายถึงมาลีเปล่า
สีทอง ดอกไม้เหรอคะ
อ๋อไม่สีทองหมายความว่าไง
ความเจิดจรัสและอุดมคติอันรุ่งโรจน์รุ่งเรืองของชาวกัมพูชา
อืม อันนี้ตกลงเปลี่ยน
จาก PTT เป็น Peace
อย่าให้รู้นะมาแอบซื้อน้ำมันจากไทยอ่ะ คือ ถ้าไปซื้อจากที่อื่นนะ ซึ่งก็หมายถึงเวียดนาม ถ้ามาเลโซนี่มันก็ไกลถูกไหม
ค่ะ
อ่ามันมีนักธุรกิจอ่าซึ่งอยู่ในตระกูลของฮุนเซนนี่แหละ ทำธุรกิจเรื่องน้ำมัน อ่าท่านผู้ชม เขาสามารถจะกำหนดราคาได้ถูกไหม อ่าระยะทางการขนส่ง เส้นทางต่างๆที่มีอยู่ปัจจุบันขายราคานี้ เมื่อเปลี่ยน รอดูเถอะ เตรียมรับกรรม ราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นหรือราคาแก๊สเพิ่มสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ไม่มีปัญหา เปลี่ยนแบรนด์และรับกับราคาใหม่ด้วยก็แล้วกัน เพราะมันมีเรื่องค่าขนส่งน้อง
ค่ะ
อ้าว ก็แจ้งต่อเนื่องไป
อันนี้ดับไปแล้ว
ดับอะไร อะไรดับน้องพูดแล้วตกใจ ฮะ เอ่อ แหมแค่เปลี่ยนป้ายน้อง
อืม
ตาให้ทำเป็นเรื่องใหญ่นะ โอ้ออกแบบ ไหน ของเราคือ PTT ใช่ไหม อันนี้ถ้าย่อก็คือ พี พี ซี
ใช่ค่ะ พี พี ซี
พี พี ซี
Peace Petroleum Cambodia
อ่ะ